พาราโบลาที่จะเรียนในชั้นม.3 มีอยู่แค่2อย่างครับคือพาราโบลาคว่ำ กับพาราโบลาหงายครับ คว่ำนะครับก็คือแบบนี้นะเรียกเป็นระฆังคว่ำก็ได้ครับ นะครับอันนี้คือคว่ำนะฮะคว่ำอันนี้คือหงาย นะครับมี2อย่างนะครับ คว่ำกับหงายเนี่ย <coughs> พาราโบลามาจากสมการกำลังสอง นะครับสิ่งที่จะต้องใช้ นะครับในเรื่องพาราโบลานี้ก็คือ1เรื่องกรณนะครับเรื่องรากที่2นะครับเพราะอาจจะไปแก้สมการโดยใช้สูตร นะครับโยงมาเรื่องการแยกตัวประกอบกับ นะแยกตัวประกอบนี่เพื่อที่จะให้ นะครับเพื่อที่จะให้เรามีเทคนิคมี เข้าใจถึงเรื่องการหาค่า x นะครับในสมการกำลังสอง เพราะในสมการกำลังสองเนี่ยถ้าเราหาค่า x ได้หรือแก้สมการได้ก็จะหาพวกจุดตัด นะครับบนแกน x กับแกน y ของเรื่องพาราโบลาได้เป็นสุดท้ายของเรื่องการวิเคราะห์นะครับกราฟพาราโบลานะฮะ มันสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับในเล่มที่ม.3 เทอม1เนี่ย ทุกเรื่องสัมพันธ์กันหมดเลยครับเรื่องสุดท้ายจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเป็นการนำทุกเรื่องมารวมกัน นะ อันนี้คือถ้าเข้าใจตั้งแต่บทแรกเนี่ยบทต่อๆไปถึงบทสุดท้ายก็จะ เข้าใจด้วยนะ ก็จะง่ายเลยบทนี้จะง่ายเลยครับ <coughs> หงาย คว่ำ สองอย่างนะแต่ถ้าเป็นม.ปลายเนี่ยจะเรียนแบบตะแคงซ้ายกับขวาด้วยอันนี้แค่เรียนแค่2อย่างคือคว่ำกับหงายครับ นะฮะลักษณะของพาราโบลานี่ก็คือมันจะมีจุดตอนถ้าจะมันหงายนะมันจะมีจุดต่ำนะจุดต่ำสุดจุดตรงเนี้ยเรียกว่าจุดยอดนะครับจุดยอดนะ <coughs> จุดยอดตรงนี้จุดต่ำสุดเลยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ลงมาลงมาลงมาแล้วก็มาต่ำสุดแล้วก็วกกลับขึ้นไป นะครับต่ำสุดแขนของเขาเนี่ยครับตรงนี้นะครับก็จะไปคู่กันถ้าเราลากเส้นนะครับผ่านจุดยอดตรงนี้แล้วก็พับครึ่งมันจะทับกันสนิทเลยครับเพราะถ้าเราหาจุดด้านขวาได้เนี่ย นะครับ ด้านขวาได้ <coughs> นะ ด้านขวาได้ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นลักษณะเดียวกันห่างพอๆกันห่างตรงนี้เท่าๆกัน นะครับห่างเท่าๆกัน มันจะไปคู่กันไปคู่กันนะครับก็จะบานออกไปเรื่อยบานออกไปเรื่อยมีที่สิ้นสุดนะครับสูงขึ้นไปคว่ำก็เหมือนกันครับคว่ำก็จะมีจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดอะไรนะ จุดยอดเหมือนกัน จุดยอดตรงนี้นะครับก็เหมือนกับโค้งครับเหมือนกับมอนะขึ้นเขาครับก็จะมีจุดสูงสุดนะสูงสุด เส้นนี้เขาเรียกว่านะครับแกนสมมาตรนะครับแกนสมมาตรก็จะมีเป็นลักษณะแบบเป็นเส้นตรง สมการเส้นตรงนั่นเองนะครับหงายกับคว่ำสองอย่างครับ แล้วก็บานออกไปเรื่อยจะมีลักษณะเป็นคู่กันทับกันสนิทนะนี่คือภาพรวมของ พาราโบลานะแล้วสิ่งที่จะต้องเข้าใจก็คือนะฮะ <coughs> มันเกี่ยวกับแกน x กับแกน y ครับ <coughs> ครับเดี๋ยวยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ มันมีแกน x แกน y เงี้ยถ้ามีพาราโบลา อาจจะมีจุดยอดอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะกราฟก็จะไม่ตัดแกนอะไรเลย ก็บานออกไปเรื่อยบานออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือแกน x แกน y นะ <coughs> นะแกน x แกน y <coughs> นี่คือ x นี่คือ y <coughs> นะครับ ถ้าคว่ำก็คว่ำลักษณะแบบนี้ <coughs> สมมุติว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้จุดยอดอยู่ตรงนี้ถ้าคว่ำนะฮะก็จะมีลักษณะแบบนี้เราก็รู้เลยนะว่าตัดแกน x นะครับตัดแกน x แล้วก็ตัดแกน y ด้วย นะครับถ้าคว่ำตรงนี้ก็ตัดแกน x ก็ตัดแกน x ด้วยตรงนี้แล้วก็บานออกไปเรื่อยก็ตัดแกน y อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้นะ ถ้าหงายนะครับถ้าหงาย นะถ้าหงาย แบบนี้ก็ตัดแกน x นะครับจุดยอดตรงนี้นะถ้าหงายก็ตัดแกน x และก็แกน y นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องรู้อยู่แล้วเป็นเรื่อง การเข้าใจเป็น เรื่องเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วถ้าหงายก็จะเป็นลักษณะถ้าคว่ำก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะต้องรู้นะครับ นี่คือในภาพรวมของพาราโบลานะ จะมีอะไรอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจุดยอดนะครับ ต้องรู้จุดยอดนะครับต่อไปจะเป็นให้เป็น HK นะฮะจุดยอด นะครับแล้วก็กราฟคว่ำหรือกราฟหงาย กราฟคว่ำหรือหงายนะครับ แล้วก็ เขียนกราฟคร่าวๆได้นะครับแล้วก็สิ่งที่จะเป็นของแถมไปก็คืออาศัยความเข้าใจก็คือ จุดตัดบนแกน x และแกน y นะครับกราฟตัดแกน x แกน y นะ ตัด แกน x และ y นะครับจุดที่ควรจะ ถ้าวาดกราฟให้ดีจะต้องรู้ว่าจุดที่มันตัดแกน x กับแกน y เป็นจุดไหนนะครับแล้วก็สมการแกนสมมาตรนะครับแกนสมมาตรเราลากผ่านจุดยอดนะสมการแกนสมมาตร สมการเส้นตรงนั่นเองครับ เส้นตรงของแกนสมมาตร นะครับแล้วก็เขียนกราฟคร่าวๆได้แบบนี้ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญในเรื่องของพาราโบลาและก็ภาพรวมๆครับต้องเข้าใจก่อนครับ